ครับผมสวัสดีครับผมครับวันนี้ก็จะพามาชมอีกหนึ่งชุดครับผมชุดนี้ 15,900 บาทครับผมเป็นอีกหนึ่งชุดที่ผมแนะนำสำหรับสายบ้านครับที่มือใหม่หัดขับครับเพิ่งอยากมีเครื่องเสียงครับผมบอกเลยว่าชุดนี้ถือว่าจบอีกหนึ่งระดับเพราะว่า 1 เบส2กลาง2และสำหรับชุดนี้ครับชุดนี้มาในเบส15 นิ้วตู้ Bandpass ครับผมครับตอบโจทย์ทั้งงานภายนอกและภายในสำหรับตู้เบส Bandpass ครับภายในครับลูกเบสนุ่มลึกได้สบายครับผมครับภายนอกแล้วก็สามารถอัดให้เสียงแข็งได้เพราะว่าตัวนี้ผมออกแบบเป็นพิเศษสำหรับตู้ใบนี้ครับผมครับพร้อมด้วยเสียงกลางครับเห็นไหมครับกลาง8นิ้ว2ใบครับผมครับภายในถือว่าเด่นมากสำหรับกลาง8นิ้วครับได้ความชัดความใสครับผมครับทำไมถึงว่าเด่นครับลำโพงดอก8นิ้วครับวอยเขาจะเล็กครับผมครับทำให้เวลาเราเปิดเพลงเบาๆครับในบ้านจะไม่มีเสียงลำโพงเบียดจะออกแบบทุกความถี่จริงๆครับพร้อมด้วยแหลมก็ตัวเล็กทำให้เสียงมีความละเอียดมากขึ้นครับผมพร้อมด้วยเวลาออกนอกพื้นที่ลำโพง8นิ้วก็สามารถออกนอกพื้นที่ได้ในระดับหนึ่งพอสมควรนะครับเพราะว่า1ชุดนี้ครับไปทั้งหมด4ดอกและอีก2ดอกรับรองว่านอกพื้นที่ก็สามารถรับรองได้อยู่เหมือนกันสำหรับตัวนี้ครับผมครับในชุดมาพร้อมสายตู้ครับนี่สายตู้ที่เขาเรียกว่าสายตู้1เส้นครับผมครับ ในชุดมาอีกพร้อม power mix 1ตัวครับตัวนี้คือตัวสำคัญอย่าง1ตัวครับที่กับชุดนี้ครับเป็นตัวชุดขับครับผมทั้ง mix ด้วยทั้ง power ด้วยครับผมครับชุดนี้มีความพิเศษอีกใน mix ตัวนี้ครับ EQ ครับสามารถแยกเบสแยกกลางได้เราสามารถเอา EQ ฝั่งนี้เป็นเบสฝั่งนี้ได้ครับสามารถเอา EQ ฝั่งนี้เป็นกลางตัวนี้ได้ครับผมครับทำให้ลำโพงทำงานตรงความถี่ครับเราสามารถเค้นเสียงให้มีความดังมากขึ้นครับผมครับแต่ข้อเสียก็มีนะครับถ้าเราแพนอย่างนี้ครับเสียงดนตรีบางชิ้นอาจจะหายครับถ้าเราไม่คิดอะไรมากต้องการความแรง ถ้าผมว่าจบเลยครับผมครับทีนี้ต่อมาครับมีฟังก์ชันเอฟเฟกเข้ามาแล้วสำหรับ mix power mix ตัวนี้ครับเอฟเฟกก็ช่วยให้คนเสียงไม่ดีเสียงดีได้คนที่เมาเหล้าเสียงไหลครับเอฟเฟกก็จะช่วยให้เสียงกลับคืนมาเหมือนเดิมปกติได้ครับถือว่าเด่นมากสำหรับตัวนี้ครับผมครับพร้อมด้วยฟังก์ชันบลูทูธครับ เราเปิดเพลงที่ไหนก็ได้ระยะ10 เมตรครับเปิดเพลงแบบไม่มีสายสามารถเปลี่ยนเพลงได้ตลอดเวลาโดยโทรศัพท์ของเราได้เลยครับผมครับทีนี้ชุดนี้มาอีก ไมค์ครับเรายังให้ไปด้วยครับไมค์สายอีก1ตัวครับมูลค่า600 บาทกับชุดนี้โอ้โหถือว่าของที่ได้ไปถือว่าเยอะมากครับผมในชุดก็ยังมีสายโทรศัพท์แถมไปด้วยครับผมอีก1เส้นครับผมสำหรับในชุดมีสาย AC ครบทุกอย่างถือว่าเป็นหนึ่งชุดที่ผมแนะนำเลยครับผมราคาก็ถือว่าย่อมเยามากลูกค้าอยู่ใกล้อยู่ไกลแดนไกลครับผมส่งถึงบ้านในราคา 15,900 บาทส่งฟรีถึงบ้านครับผมคุณครับผม
เมื่อเจ้ามาอาสาเคียงข้างบอกสิมา ซอยล้างลบความเหงาที่มีทิ้งไป เป้าจริงบ่น้อง ดื้อเพียงนอให้อายดีใจสาธุแม่ คนไข้ อย่าตัวอายอันนี้คนดี หัง อีดี หรือว่าแค่มาดอดิน ตัวให้หัก แล้วพอเห็นที่อายไปหายมิดสีลี หากน้องจริงใจ คือปากเมาก็คงสิดี ย้อนว่าอายคนนี้เกิดมาได้ ว่าเคยมีภายในนอนเด้อ ไอ้